เรามีนัดหมายนะครับกับผู้บริหารของทาง SABUY เทคโนโลยี คือคุณชูเกียรติรุจนพรพจีครับ ซี อี โอ
ครับ
ของทางสบายนะครับ เดี๋ยวได้ไปพูดคุยถึงตัวเลขผลประกอบการงวดไตรมาสสองที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า
อืม
กำไรนี่พุ่งกระฉูดนะแต่มันก็จะมีเรื่องของกำไรจากการดำเนินงานปกติกับกำไรพิเศษ
อ่า อ่าใช่นะครับ
นะครับจากมูลค่าของเงินลงทุน
ฮะ
แล้วก็แน่นอนครับทิศทางในช่วงไตรมาสสามแล้วก็สี่หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสบายเองก็ต้องบอกว่าเดินหน้าทำ เอ็ม แอนด์ เอ
<chuckles>
แบบ
ครับ
ต้องใช้คำว่า
อ่าฮะ
แบบอุตลุดสุดเหวี่ยงนะ
เออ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 ลุยเต็มที่เลยอ่ะ
นี่ถึงสิบดีลไหมเนี่ย
เกินฮะเกินฮะเกินแล้ว
เกินสิบดีลนะ
น่าจะเกินแล้วเกินแล้วฮะเออนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวได้ไปสอบถามว่าเอ็มแอนด์เอ
ครับ
เหล่านี้จะออกดอกออกผลเนี่ย
ครับ
กันได้เมื่อไหร่นะครับ
อืมฮึ
เราไปกันที่คุณชูเกียรติรุจนพรพจีเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณบุรพาครับ คุณสุประชัยครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดี ครับ
อ่ะเอากำไรงวดไตรมาสสองที่ออกมาก่อนคุณชูเกียรติครับแหมโตระเบิดเลยนะครับแจกแจงสักนิดหนึ่งฮะโครงสร้างของกำไรสุทธิตรงนี้มันเป็นกำไรจากการดำเนินงานเท่าไหร่กำไรพิเศษเท่าไหร่
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับ กลุ่มธุรกิจของสบายเองเนี่ยนะครับ มีกลุ่มธุรกิจที่เป็นเล็กในการหารายได้อยู่ หกกลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็นธุรกิจที่เป็นเราเรียกว่า
ครับ
Connect ก็คือเป็นช่องทางที่ไปที่ Customer
อือฮึ
ธรรมชาติของธุรกิจ Connect ก็คือเราจะกินส่วนต่าง Commission หรือว่าตัว จี พี นะครับ
อือฮึ
กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เราเรียกว่า Enterprise กับ Lifestyle เนี่ย Enterprise เองเราเราจะกินเป็นการขายฮาร์ดแวร์รวมไปถึงการใช้ User Base ที่เป็น Subscription นะครับ
อือฮึ
ตัวนี้เราจะเป็นรายเดือนด้วยกับตามจำนวนคนที่ใช้
ครับ
ส่วนกลุ่มธุรกิจที่สามธุรกิจ Payment เนี่ยจะเป็นเหมือนเราเป็นเหมือน
อือฮึ
Visa หรือ Mastercard ก็คือเรากินค่าธรรมเนียมและส่วนต่างของค่าธรรมเนียม นะครับ
อืม
กลุ่มธุรกิจที่สี่ก็คือธุรกิจที่เป็นตัวของ
ครับ
Financial Inclusion กับตัวของ Financial ทั่วไปเนี่ยเราก็จะกินเป็นส่วนต่างของดอกเบี้ยกับค่าคอมมิชชั่นของการขายประกัน
อืม
อืม
นะครับกลุ่มที่ห้าเองเนี่ยจะเป็น
ครับ
Innotainment ก็คือเป็นการหารายได้จากการ ทำเกี่ยวธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ Innovative เช่น Token Digital เนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็นการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวของของ สื่อโฆษณาในอนาคตนะครับแต่พอสุดท้ายเลยตัวสุดท้ายที่เราพูดถึงก็คือ
ฮะ
Venture เนี่ย
อือฮึ
อืม
Venture มันเป็นกลุ่มธุรกิจที่ เราลงทุนเพื่อหา ผลตอบแทนจาก Capital Gain ด้วย
อืม
ดังนั้นจริงๆวันนี้
อืม ครับ
ในทุกอันหกตัวเนี่ยมันคือกลุ่มธุรกิจที่เป็นคอหลักของสบาย ซึ่งพอมันเป็นคอหลักนะวันนี้เพียงแต่ว่ามาตรฐานบัญชีเนี่ยเขาจะบอกว่า
อืม
รายได้หลักมาจากอะไร แต่จริงๆรายได้ที่เป็นเราเรียกว่าตีราคามูลค่า
อือฮึ
มาตรฐานนะครับ
ครับ
ครับ
มันไปอยู่ในขาที่เป็น investment แต่ถามว่าในหกกลุ่มนี้คุณบุรพากับคุณสุประชัยก็จะเห็นได้ว่ามันคือคอหลักที่สบายตั้งใจ สร้างขึ้นมานะครับ
อืม
อืม
เวลาทางผู้บริหารเรากับเรามีการประชุมกันเราจะดูกัน total ว่า ไตรมาสนี้รายได้เราจะเท่าไหร่แล้ว total กำไรเราจะเท่าไหร่นะครับจริงๆต้องบอกว่าผมรวมภาพ
อือฮึ อืม
mix ออกมาเลยมันก็เลยออกมาเป็นตัวเลขที่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบหกล้านบาทในไตรมาส
อือฮึ อืม
สอง
ครับ
อืม
ทิศทางนะครับ
ครับ
ในไตรมาสสามกับสี่เนี่ย เรามองว่าครึ่งปีแรกรายได้เรา หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อือฮึ
ครึ่งปีหลังเราจะทำให้ได้ สามพันห้าร้อย ล้านซึ่งจริงๆก็เทียบเท่าประมาณสักสองเท่าตัว
อืม
กว่าๆนะครับ
ครับ
อืม
แล้วตัวต่อมาคือทิศทางกำไรเนี่ยครึ่งปีแรกเราได้ประมาณเกือบห้าร้อยล้านนะครับก็
อือฮึ
มีความมั่นใจว่าครึ่งปีหลังเราน่าจะทำได้ดีกว่าครึ่งปีแรก
อ่า
อืมอืม
ตามอัตราสัดส่วนที่ที่ที่กำไรที่เราได้มานะครับจริงๆวันนี้
อืม ครับ
ต้องบอกนะครับธนาคารใหญ่ๆที่มี X กันต่างๆเนี่ยเขาลงทุนในสตาร์ทอัพเนี่ยเขาก็ตี fair value ก็
อืม
อื ม
mark to market กันทุกไตรมาส
อือฮึครับ
ถ้าจะเห็นเพียงแต่ว่าสินทรัพย์เขาไซส์เขาใหญ่นะครับสองล้าน
อืม
อา
ล้านสามล้านล้านแต่สบายวันนี้สินทรัพย์เราอยู่ประมาณ
อา
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านในไตรมาสสอง
อือฮึ
แต่คิดว่าสินทรัพย์เราจะขยายขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเทียบกับจำนวนสินทรัพย์เรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ
อือฮึ
การตีมูลค่าเราที่ออกมาที่ผลตอบแทนที่เป็น กำไรสุทธิสามร้อยห้าสิบหกล้านเนี่ยมันมันมันไม่ได้เยอะนะครับประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอง
อ่า
ของจำนวนสินทรัพย์ของเราครับแต่ถามว่าในอนาคตนักลงทุนจะเห็นว่าเรามีการตีมูลค่าการลงทุนไหม
อืม อือฮึ
มีเราก็จะเห็นไปเรื่อยๆเพราะหนึ่งก็คือวันนี้มันเป็นหนึ่งหนึ่งในหกของคอธุรกิจของสบายอะครับ
อือฮึ ครับ อืมอืมครับเอ๊ะเอ๊ะตรงนี้
ครับ โอ
ครับ
เอ่อโทษนะครับตรงนี้ครับมันในแง่ของว่าเอ่อเนื่องจากว่าโอเคแหละ Venture ตรงนี้มันก็เรื่องของ Capital อะไรต่างๆเนี่ยเอ๊ะถ้าตีมูลค่าเนี่ยมันจะมีความผันแปรไหมครับว่าแต่ละช่วงไตรมาส season ต่างๆเนี่ยหากว่าเอ่อบางไตรมาสมันอาจจะลดลงอันนี้ก็เป็นไปได้ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นไปได้ครับเพราะจริงๆต้องบอกนะครับมันขึ้นกับมูลค่าธุรกิจกับธุรกิจที่เราไปลงทุนนะครับ
อืมครับ
จริงๆตัวที่มันมีตีมูลค่าที่เป็นนัยยะสำคัญ
อือฮึ
ในไตรมาสสองก็คือธุรกิจ ซี อาร์ เอ็ม ของ Buzzebees นะครับซึ่งต้องบอกว่าหลังจากสบายเข้าไปลงทุน
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
ผมคิดว่าเร็วๆนี้จะมีสองนักลงทุนในประเทศไทยหนึ่งเป็นธนาคารกับหนึ่งเป็น retail นะครับ
ครับ
จะประกาศลงทุนในใน
อืม
Buzzebees ใน valuation ที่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 สูงกว่าที่เรา mark to market ด้วยนะครับก็ก็พอเดี๋ยวถ้าเกิดเขาลงอีกเราก็จะมีการ
อืม
mark to market ขึ้นไปอีกซึ่งมันเป็นโดยปกตินะครับ
อืม
อันนั้นเพราะว่าตามมาตรฐานเราเราต้อง mark ตามตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับครับ
อืมอืมอืม
อืม เอาละโอเคหกขาธุรกิจอันนี้หลักๆก่อนเอ่อก็มีการเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเอ่อทีนี้ต่อกรณีที่ว่าเอ๊ะมันมีกำไรพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้องเอ่อที่เกิดจากขาธุรกิจที่เป็นเวนเจอร์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วธุรกิจของเวนเจอร์คือการลงทุนฉะนั้นพอลงทุนแล้วมีมูลค่าเพิ่มมันก็เหมือนผลกำไรจากการดำเนินงานที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ตรงนี้เองมีโอกาสจะผันแปร
ใช่ครับ
อย่างที่คุณสุภชัยถามไปเมื่อครู่ผันแปรไปตามสภาพของมูลค่าเงินลงทุนด้วยนะครับอ่ะโอเคตรงนี้ชัดเจน
ครับ ครับ
ทีนี้มองภาพไปไตรมาสสามเอาล่ะก็ใกล้จะสิ้นงวดเข้ามาทุกทีมาถึงกลางไตรมาสแล้วไตรมาสสี่แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าเลยคุณชูเกียรติฮะเรามีแผนดำเนินการอย่างไรแล้วก็ตั้งเป้าหมายในการขยายธุรกิจเช่นไร
แผนในการเรื่องแรกนะครับในการ synergy ธุรกิจเก่าเนี่ยนะครับจนโจทย์ตอบโจทย์ว่าธุรกิจที่เรามีอยู่ใน
ครับ
portfolio ณวันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้างยอดขายในสิ้นปีนี้เนี่ยที่
อือฮึ
ห้าพัน ล้านได้โดยครึ่งปีหลังจะขึ้นขึ้นมาเป็น สามพันห้าร้อย ล้าน
อืม
อือฮึครับ
นะครับ เรามีความมั่นใจว่าบนสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะสร้างยอดขายในปีหน้าให้ได้ สองหมื่น ล้านแต่ถ้า
อืม
อืม
เกิดว่า investment ที่เราจะทำตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีมันจะเป็นสำหรับ growth ที่จะเข้ามาในครึ่งปีหลังปีหน้า
อือฮึ
ซึ่งมันจะตอบโจทย์ในการที่จะไปสร้างอัตราการเติบโตขึ้นมาในปีต่อไปด้วย
อือฮึ
นะครับจริงๆปีหน้าเรามองยอดขายไปที่ สองหมื่น ล้านแล้วซึ่งเราคิดว่าเราไม่น่าจะพลาดตัวเลขนี้ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมี
อืมครับ
upside ของตัวรายได้ถ้าเกิดว่าดีลที่ทางผมกับทีม investment กำลัง work อยู่เนี่ยถ้าเราสามารถทำมันสำเร็จเนี่ยที่จะใช้เงินลงทุนประมาณอีกเกือบ
อือฮึ
ห้าพัน ล้านเนี่ยนะครับถ้าทำสำเร็จเนี่ยคิดว่าก้อนนั้นเองน่าจะสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นมาได้อีก สี่ถึงห้าพัน ล้านได้เลยครับในปีหน้าครับหมายถึงว่าที่เข้ามาแต่การรับรู้มันก็จะเป็นตามทยอยของ
ครับ
period ของมันนะครับก็อันนี้คิดว่าทิศทางเรา
อืม ครับ
มีอัตราเติบโต
อือฮึ
จริงๆวันนี้นะครับก็จะเห็นสิ่งที่สบายทำเนี่ยเมื่อวานสบายประกาศตัวเป็นเราเป็น Technology Aggregator นะครับแล้วก็เป็น Commerce Platform ที่ไปเซิร์ฟไลฟ์สไตล์ของคน
อือฮึ อืม
อืม
นะครับซึ่งพอเรามีความหลากหลายของการทำงานเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าจริงๆในสบายเนี่ยเมื่อวานก็คือที่เราแถลงเนี่ยไม่ได้มีชูเกียรติคนเดียว
อืม
อืม
ไม่ได้มีแค่คุณวิรัตกับคุณณรงค์ชัยจริงๆเรามีทีมใหญ่มาก
อือฮึ
ทีมเบลเลอร์เลยนะครับซึ่งจริงๆก็มีความชำนาญและแต่ละคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่ประสบการณ์ที่เขาทำงานมามากกว่า
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยครับ
อืม
จริงๆวันนี้เรา
ครับ
รวบรวมบุคลากรที่ผมต้องบอกนะครับแต่ละคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอุทิศตัวเขาเองเพื่อมาสร้างสบายให้เป็นทางเลือกสำหรับคนตัวเล็กนะครับแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆจารึกไว้เป็นเราเรียกว่าเป็นสถิติหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่บริษัทไทยจะทำได้นะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
เมื่อเช้าไม่ไม่ทราบคุณบุรพาคุณสุภชัยเห็น เอล สิบ เราไหมครับเรามี
อะฮะ
อ่า
ประกาศลงทุนในสอง investment ใหม่ด้วย
เรื่อง อาร์เอส
อา
อันหนึ่งก็คือเป็นหุ้น
ใช่ไหมฮะ
อาร์ เอส นะครับซึ่งเมื่อวานเราเปิดตัวเรื่อง
ครับ
Innotainment ที่เราบอกว่าเราจะเข้าไปในธุรกิจที่เป็น
อา
Content
อืม
แล้วก็ธุรกิจที่เป็น
อือฮึ
Lifestyle หรือ Leisure นะครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็ชัดเจนนะครับการจับมือกับ อาร์ เอส
อืม
อาร์ เอส มี สิ่งที่เราสนใจมากๆอยู่เรื่องตั้งแต่คอนเทนต์ที่เขามีนะครับแล้วก็มี
อือฮึ
อาร์ เอส Mall ที่เป็น ที วี Shopping นะครับ
ครับ
มี Ulife ที่เป็นธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม
อืม
อืม
แล้วก็ยังมีเชษที่เป็นธุรกิจติดตาม
เอ เอ็ม ซี
หนี้ด้วย เอ เอ็ม ซี
อืม
อืม
แล้วสบายก็พูดชัดที่ผ่านมาว่าสบายสนใจใน เอ เอ็ม ซี สนใจใน
อืม
เอ็ม แอล เอ็ม
ครับ
หลังจากที่เราได้ Indim มาแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าเราจะขยายนะครับ
อืม
เอ เอ็ม ซี วันนี้เราดูอยู่สามตัวนะครับก็คือ
ครับ
คือนอกจากตัวลงทุนใน อาร์ เอส แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกสองตัวที่เรากำลังศึกษาอยู่แล้วก็กำลังเจรจาเงื่อนไขอยู่ครับ
อืมอยู่ในตลาดไหมฮะ
ครับ
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยไหมฮะ
ตัวหนึ่งอยู่ในตลาดตัวหนึ่งอยู่นอกตลาดครับ
อืมนะฮะอานะครับครับ
อืม อ่ะทีนี้พูดถึง อาร์ เอส ก่อนนิดหนึ่งคุณชูเกียรติคือเท่าที่ฟังดูเมื่อครู่เหมือนกับว่าเราจะมี strategic plan นะฮะก็คือแผนในเชิงกลยุทธ์เนี่ยร่วมกับทาง อาร์ เอส แต่เห็นเข้าไปซื้อหุ้นบนกระดานแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแบบนี้มีโอกาสจะต้องซื้อเพิ่มหรือไม่ครับ
จริงๆอันนี้เป็นก้าวแรกนะครับแล้วก้าวต่อไปก็คงเห็นความร่วมมือเรากับทางตัวผมเองกับเฮียนะครับกับ
อ่า ครับ
อาร์เอส
อืม
เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นเพราะจริงๆเองหลายท่านก็น่าจะเซอร์ไพรส์กับดีลที่ทาง อาร์ เอส มาทำร่วมกับสบายเพราะต้องบอกว่า
อือฮึ
เฮียฮอเป็นคนที่ทำงานจริง
อ่
และควา
อืม
า
มเป็นตัวจริงเสียงจริงด้วยดังนั้นผมผมก็บอกเฮียว่าผมน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากเฮียเยอะก็น่าจะวิ่งเข้าไปขอความรู้แกแล้วก็คิดว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นำฐานที่แกสร้างมาหลายสิบปีนะครับมาต่อยอดใน
อืม
Ecosystem ของสบาย
อืม
เชื่อว่าทาง อาร์ เอส ก็จะได้ประโยชน์แล้วสบายก็จะได้ประโยชน์มากเลยครับอาจจะ
อืม
อืม
เห็นเป็นเป็นความร่วมมือเพิ่มเติมนะครับถึงสุดท้าย
อือฮึ อือฮึ
ผมมีความมั่นใจนะครับว่าสบายก็จะเป็นหนึ่งใน strategic partner ของของ อาร์ เอส แล้ว อาร์ เอส ก็จะเป็นหนึ่งใน
อืม
strategic partner ของสบายด้วยครับเพราะ
โอเค
อืม
Innotainment เนี่ยเป็นขาที่ผมผมผมให้ความสำคัญครับเพราะว่า
ครับ อือฮึ
มันเป็น leisure มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่
อืม
ที่ที่ผมไม่ชำนาญแต่ว่าเฮียชำนาญครับ
อืม
อืม
ทีนี้เพื่อให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเฮียฮอมากขึ้นนี่นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องไปถือหุ้น
ครับ
อาร์ เอส เพิ่มเติมอีกไหมหรือจะเป็นลักษณะของการไปจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกันข้างนอก
เป็นไปได้ทั้งสองแบบครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะลงทุนในบริษัทลูกของ
อ่า
อาร์ เอส เพิ่มเติมนะครับ
อืม
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดแต่วันนี้
ครับ
ผมคิดว่าเห็นแน่ๆแล้วครับว่า
อือฮึ
สบายกับ อาร์ เอส จูงมือกันครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้รูปแบบเรา
อ่า
หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นี้นี่เข้าไปซื้อในรูปแบบของเงินสดถูกเปล่าครับ
ใช่ครับเงินสดครับสบายใช้เงินสดเข้าไปซื้อครับ
เอ่อ อ่าแต่ดูแล้วในช่วงที่ผ่านมาหลายๆบริษัทที่เราเข้าไปเอ่อซื้อหุ้นเนี่ยก็เป็นลักษณะของการ swap หุ้นเอ่อซะเป็นส่วนใหญ่ อาร์ เอส เนี่ยถ้าดูแบบนี้ถ้าจะเพิ่มอีกจะเป็นลักษณะของการ swap หุ้นด้วยไหมฮะ
ก็มันสามารถมีโอกาสเป็นหลายด้านนะนะครับคุณสุประชัยสามารถเป็นสวอปหุ้นได้หรือเป็นการ
เป็นหลายด้านใช่ไหม ครับ อ๋อ
แลกดีลกันระหว่างบริษัทลูกกับสบายก็ได้นะครับอันนี้สามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบเลยครับ
เออเพราะผม อ่าครับที่ถามแบบนี้
แต่คิดว่าใช้เวลาไม่นานครับ
อ่าเพราะที่ถามแบบนี้ผมเห็นหุ้นเพิ่มทุนที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ไปใช้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันถูกไหมคุณคุณชูเกียรติ
ใช่ครับใช่ครับก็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 เป็นวิถี
อ่า เป็นวิถี
ในการใช้ Capital Market ที่ที่สบายทำเพราะว่าจริงๆจะเห็น
อือฮึ
balance sheet นะครับสินทรัพย์ของสบาย
อือฮึ ครับ
เมื่อปลายปีอยู่ที่ หกพัน ล้านแต่ไตรมาสสองเราปิดปีครึ่ง
อืม
อือฮึ
ปีที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านเนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาส่วนของทุนของเรามีอยู่ประมาณสัก
ครับ
เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านนะครับแล้วก็ส่วนของหนี้เนี่ยเรามี
อืม ครับ
ดี อี อยู่ ศูนย์จุดห้า เท่าแล้วก็เป็น debt ที่มีดอกเบี้ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ เท่าเองครับ
อืม
ก็ยัง
อืม
ยังบอกบอกว่าในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นรวมไปถึง
ครับ
เราเรียกว่าเกิดสภาวะเงินตึงตัวเนี่ยสบายก็ยังหายใจ
อือฮึ อือฮึ
สะดวกอยู่นะครับยังสะดวกอยู่ครับเพราะว่าหนี้เราไม่เยอะนะครับแล้วเราเราก็รองรับ
อือฮึ
สำหรับโอกาสในการลงทุนเพิ่มเติมในช่วงที่มันเกิดวิกฤตนะครับครับ
ครับ
อืมอืมนะครับ
โอเคคุณชูเกียรติทีนี้ขอลงไปดูในเรื่องของการประเมินของนักวิเคราะห์สักนิดหนึ่งคือมันมีจุดน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มีบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งที่เขาทำประมาณการของสบายทั้งปีปีนี้ไว้เกือบเกือบแปดร้อยล้านบาทนะครับแต่ทีนี้ที่ประมาณการดังกล่าวเนี่ยมันนำมาซึ่งราคาเป้าหมายห้าสิบบาทขณะเดียวกันถ้าเราดูผลประกอบการในงวดหกเดือนของสบายปรากฏว่าทะลุขึ้นไปถึงสี่ร้อยกว่าล้านบาทแล้วแบบนี้นั่นเองหมายถึงว่าครึ่งหลังที่คุณชูเกียรติบอกว่าจะดีกว่าครึ่งแรกด้วยเนี่ยนั่นแปลว่ากำไรทั้งปีมันจะสูงอาจจะสูงกว่าประมาณการที่เกิดขึ้นทีนี้ถามว่าทั้งราคาเป้าหมายก็ดีทั้งประมาณการก็ดีนะฮะที่มีบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งนั้นประเมินเอาไว้เนี่ยในมุมของฝ่ายบริหารเรามองว่ามันสูงเกินไปหรือน้อยเกินไปอย่างไรหรือเปล่าหรือหรือว่าเหมาะสมแล้ว
จริงๆเรามองว่าเราน่าจะทำทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ทางด้านโดยเฉพาะความเสี่ยงนอกประเทศนะครับ
อือฮึ อือฮึ
อืม
กับความเสี่ยงการเมืองในประเทศแต่ว่าคิดว่าฝ่ายบริหารเองมองว่าถ้าถ้ายังเป็นสภาวะแบบนี้อยู่เราน่าจะทำได้ดีกว่าที่ทุกคนคาด
ครับ อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆหลายส่วนที่เราเข้ามานะครับแต่ก็ ถ้ามันมีความเสี่ยงเกิดสงครามขึ้นก็อาจจะมีผลกระทบแต่ว่าถ้าเกิดไม่เกิดเนี่ย
ครับ
คิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านะครับส่วนส่วนราคาหุ้นที่อยู่ในกระดานต้องบอกว่าถึงจุดหนึ่งนะครับก็
อืม
อือฮึ
คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาสบายเป็นหุ้นที่เทรด พี อี ค่อนข้างสูงนะครับแต่
อ่า
อืม
ปัจจุบันเองถ้ารวม earning ของเมื่อวานเข้าไปเนี่ยราคาที่ซื้อขายอยู่ปัจจุบันจะเป็น
ครับ
พี อี ระดับห้าสิบเท่านะครับสี่สิบเก้าถึงห้าสิบ
อืม
เท่าซึ่งซึ่งก็เป็นในระดับที่ ต่ำถ้าเทียบกับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาที่เราเราซื้อขายเลย
อืม
นะครับแล้วก็อัตราการเติบโตเราของรายได้เนี่ย
ครับ
ในแต่ละปีเรามีการอัตราเติบโตเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีหน้าเราคาดถึงประมาณ
อืม
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่ามันมีนักลงทุนและกลุ่ม
อือฮึ
โดยเฉพาะที่เป็นสถาบันต่างประเทศเนี่ยครับวันนี้มาขอศึกษาข้อมูล
อืม
ของ SABUY นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีงาน Thailand Focus เองเนี่ยเราก็มีคนติดต่อประสานงานนัดเข้ามาหลายราย
อืม
มีโบรกเกอร์ต่างประเทศหลายรายที่เขาจัด
อืม
conference เนี่ยเขาก็เชิญ SABUY เข้าไปให้ข้อมูลด้วย
อืม
ผมผมต้องเรียนนะครับวันนี้จริงๆชื่อชั้นโดยเฉพาะวันนี้ SABUY ประกาศตัวว่าจะตั้ง joint venture กับ Coleco ซึ่งเป็น drop off ชั้นนำของมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ย
อือฮึ
มันมันทำให้ชื่อ SABUY วันนี้จริงๆเนี่ยออกไปใน regional Southeast Asia แล้วนะครับก็วันนี้มีหลายคนเขารู้จักธุรกิจ
อืม
SABUY ดีมากเลยนะครับ
อืม
แล้วเขาเขามาร่วมเขาก็บอกบอกว่า เขาอยากเรียนรู้ ดี เอ็น เอ ของ SABUY ว่าจะปลักกับ partner เขายังไงในประเทศของเขาเพราะว่าเขาชอบในโมเดลของ SABUY มากๆเลยครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
แล้วการที่ผมประกาศทำธุรกิจเวนเจอร์นะครับนั่นหมายถึง การที่ออกหุ้นใหม่ในอนาคตเราเราจะมีโอกาสไม่เยอะนะครับแล้วก็
อืม
อืม
ตัว greenshoe ถ้าหลังจากเราใช้หมดแล้วเนี่ยรอบ
อืม
ครับ
นี้เราคิดว่าในอนาคต ในหนึ่งปีข้างหน้าเราคงไม่มี greenshoe แบบนี้ออกมาอีกนะครับ
อืมโอเคก็คือ
อืม
ก็จะเห็นมันเหมือนกับ supply มันก็จะจะจะน้อยลงก่อน
ครับ อา
ครับ
หน้านั้นคนเคยมองว่า SABUY เนี่ยออกออกหุ้นไม่หยุดเลยแต่
อ่
อา
จริงๆก็มันถึงในจุดที่
า
ส่วนของทุนเราแข็งแรงนะครับแล้วก็หลายๆส่วนเราแข็งแรงก็คิดว่ามันถึงจังหวะเวลาแล้วนะครับ
อือฮึ อืม
แล้วก็ track record ที่เราทำมาในเรื่อง investment มันก็จะสร้างความเชื่อมั่นที่เราจะขึ้นธุรกิจ venture ที่จะระดมทุนกับ partner หรือว่านักลงทุนเนี่ยมาลงทุนแล้วก็สามารถแชร์ความสำเร็จกับ SABUY ไปร่วมกันครับ
โอเคก็คือคุณชูเกียรติกำลังจะบอกว่า SABUY มีโอกาสจะยกชั้นเอ่อขึ้นเป็นหุ้นสถาบันในบรรดาหุ้น super high growth ได้ในเร็วๆนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับซึ่งจริงๆวันนี้เราเราติดแล้วนะครับเราติดตลาดไปแล้วแล้วก็
โอเค อ่า
อือฮึ
วันนี้เรามีดีลที่เป็นสเกลนะครับ investment size ใหญ่ๆที่มาหาเราแล้วมันจะเพิ่มทั้งสัดส่วนรายได้และกำไรให้เราพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มันมี synergy อยู่ในนั้นสูงมากๆเลยครับ
โอเคเมื่อสักครู่บอกว่าความเสี่ยงเรื่องหนึ่งเอาล่ะการเมืองระหว่างประเทศก็เรื่องหนึ่งเอ่อผมได้ยินคุณชูเกียรติพูดถึงการเมืองภายในประเทศ
อืม
<laughs> มันจะเป็นความเสี่ยงต่อธุรกิจเราอย่างไรในในรูปแบบไหนขอให้เห็นเป็นรูปธรรมโดยสังเขป
จริงๆมันมันมันความเสี่ยงในเรื่องของการชะลอการลงทุนนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของทุกอย่างที่มันจะมีการชะงักจาก
อ๋อ
อือฮึ
sentiment นะครับอันนั้นผมว่าเป็นหลักเลยเพราะว่าจริงๆ
อ่า
ช่วงที่ผ่านมาหลังจากล็อกดาวน์เนี่ยเราเริ่มเห็นคนในประเทศในช่วง
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี่เริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยเริ่มมีการเดินทาง
อืม
นะครับโมเมนตัมตัวนั้นนะผมคิดว่ามันเป็นการทิศทางที่ดี
โอเค โอเค
แต่สิ่งที่เรากลัวคือเกิดถ้าเกิดมันเกิดความไม่สงบหรือว่าเกิดภาวะทางการเมืองที่มันมีการ สุญญากาศนะครับผมคิดว่ามันจะทำให้โมเมนตัมตัวนี้มันชะลอลงครับ
อือฮึ อืม
โอเค ก็เป็นเรื่อง sentiment ไม่ใช่ว่าธุรกิจเราไปเชื่อมโยงไปคาบเกี่ยวอะไรกับขั้วอำนาจทางการเมืองไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อา
ไม่ครับเราเราเราเป็น
นะนะฮะ
ครับ
ธุรกิจที่จริงๆทำงานส่วนใหญ่กับคนตัวเล็กนะครับเราเราไม่ได้เป็นงานที่อิงกับองค์กรหรือว่าภาครัฐหรือว่าเป็นเป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
อ่า
เราธุรกิจที่
โอเค
ครับ
กระจายมากๆเลยครับครับ
ครับอืมนะครับเอ่อสอบถามนิดหนึ่งครับความคืบหน้ากรณีของที่เราเข้าไปถือหุ้นทั้งตัวของ ที เอส อาร์ เอยตัวของ เอ ไอ ที ตรงนี้เนี่ยความคืบหน้าในเชิงของการเข้าไปในแง่ของการเป็น Synergy ตรงนี้เห็นภาพยังไงบ้างครับ
เอ ไอ ที วันนี้นะครับคือจริงๆเมื่อวานเราเพิ่งผ่านผู้ถือหุ้นในการที่จะทำการโอน เอ ไอ ที วสอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านหุ้นเข้ามาใน
อือฮึ
ในพอร์ตของสบายนะครับก็
ครับ
คิดว่าเราจะใช้สิทธิ์นะครับในวันที่สิ้นเดือนตุลา
อือฮึ อืม
ปัจจุบันเรามีหุ้นแม่อยู่สามสิบล้านหุ้นแล้วก็มีวออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเราจะใช้สิทธิ์รอบนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นสัดส่วนเราจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซึ่งจริงๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเองก็คิดว่าเราน่าจะเป็นผู้ถือหุ้นหนึ่งในสองหรือหนึ่งในสามที่เป็นเมเจอร์นะครับ
อือฮึ อือฮึ อืม
เราคงคงคงมีการเข้าไป
ครับ
เจรจาพูดคุยหลังจากเราใช้สิทธิ์แล้วนะครับว่า
อือฮึ
เราจะทำในเรื่องของ Synergy กับเรื่องการความร่วมมือกันยังไงกับทาง เอ ไอ ที
อืม
เพิ่มเติมนะครับแต่เราต้องบอกว่า investment ในเอ
ครับ
ไอ ที เราเป็นมองเป็น investment หลักที่เรา
อือฮึ
จะมาต่อยอดในธุรกิจ Enterprise ของสบายโดยเฉพาะภาคหน่วยงานรัฐครับ
อืม
ส่วนของเทียสุระเองเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเองเรามีการทำ business review กันกับทางทีมเทียสุระนะครับ
อือฮึ
ในเรื่อง synergy หลายเรื่องเลยซึ่งคิดว่า
ครับ
เฟสต่อไปของเทียสุระเราน่าจะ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 มีเพิ่มบทบาทในตัวของเทียสุระในการส่ง
อือฮึ ครับอือฮึ
ส่งคณะกรรมการนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารเข้าไป
อืม
บริหารจัดการในตัวเทียสุระเพิ่มเติมนะครับแล้วก็
อืมครับ
อืม
คิดว่าเราใช้ฐานลูกค้ากับช่องทางที่เขามีอยู่นะครับหาประโยชน์ที่เราเรียกว่า
อือฮึ
synergy แล้วก็ cost efficient ในตัว
อือฮึ
ecosystem ของสบาย
อืม
ครับแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่มีการปรับ
ครับ
เปลี่ยนใน ที่เราจะที่เราเห็นโอกาสนะครับแล้วก็จะใส่เสริมเข้าไปในธุรกิจของเทียสุระด้วยครับ
อืมนะครับ
คิดว่าเร็ว
ครับ
เร็วๆนี้อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเทียสุระนะครับจากการที่ผมคิดว่า
อือฮึ
มุมมองในการทำธุรกิจหรือว่าโอกาสในการทำธุรกิจเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ธุรกิจแค่ธุรกิจสินค้าเช่นเครื่องกรองน้ำอย่างเดียวน่าจะมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาครับ
ครับ อืมครับ
อืมอ้าวทิ้งท้ายนิดเดียวคุณชูเกียรติครับเอ่อจากการเข้าไปร่วมถือหุ้นอยู่ใน อาร์ เอส เอ่อเป็นการเบื้องต้นแล้วนั้นเนี่ยเอ่อแล้วก็ด้วยความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นกับเฮียฮอในระยะถัดไป ทีนี้สำรวจดูปัจจุบันเนี่ยนะฮะเฮียฮอเองนอกเหนือจากคุณชูเกียรติเขาก็จะมี strategic partner รายอื่นๆ ที่ไปร่วมถือหุ้นอยู่ด้วย ยกตัวอย่างกลุ่มใหญ่ๆ เช่นศรีวัฒนประภา King Power ตรงนี้มีโอกาสมากน้อยอย่างไรที่ต่อไปเราอาจจะเห็นความร่วมมือระหว่างกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่อย่าง King Power กับสบายจะได้มีความร่วมมือกันในอนาคตครับ
จริงๆจริงๆจริงๆกลุ่ม King Power ทางสบายเองก็อยากจะทำความรู้จักนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเฮียก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเปิดประตูแล้วก็ทำให้ผมรู้จักเพิ่มเติมนะครับ
อือฮึ
อืม
อืม
จริงๆวันนี้เองผมคิดว่าศักยภาพของสบายเนี่ยเป็นเหมือนกับบริษัทที่เรามีฐานลูกค้าแล้วก็ยังมีคนทำงานอยู่เยอะนะครับคนที่คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยจะเห็นได้เลยเรื่องแรกที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะได้คนทำงานที่เป็นมืออาชีพ
อือฮึ อืม
อืม
ที่มีอยู่ในตัวมากในตัวบริษัทที่มาช่วยนะครับสองก็คือเราเป็น
ครับ
Open System ที่สุดท้าย
อือฮึ
คนตัวใหญ่ๆมาเนี่ยสามารถเข้ามามามาหาประโยชน์แล้วก็สามารถเข้าถึงใน Ecosystem เรา
อือฮึ
เราเราเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราอยากจะ control
อือฮึ
แต่เราอยากจะ liberalize หรือว่าทำให้มันเป็นเสรีให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม
อันนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้ ecosystem เรามีเป็นประโยชน์ด้วยแล้วการที่เราจะขยายตัวไปในธุรกิจที่เป็น
อืม
Southeast Asia เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มหลายๆกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเรามีความรู้จักแล้วเราสามารถพัฒนา relationship เข้าไปได้เนี่ยผมคิดว่าสบายจะได้ประโยชน์มากๆรวมไปถึง
อือฮึ
อืม
partner เราด้วยครับครับ
อืม
มีคุยกันหรือยังครับกับ King Power
ยังเลยครับยังเลยครับแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เฮียช่วยนัดให้ครับ
อา
อ่าคุณชูเกียรติวันนี้ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชูเกียรติรุจนพรพจี ซี อี โอ ของสบายเทคโนโลยี
อาก็เห็นภาพแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของเอ๊ะกำไรเรื่องของที่ได้จากการลงทุนอันนี้เป็นขาหนึ่งในหนึ่งในหกนะอา
อืม อ่า คือมันต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าธุรกิจ
ครับ
เอ่อ ขออภัยต้องใช้คำว่าการดำเนินธุรกิจ
ครับ
หรือว่าลักษณะกิจการ
อืมๆ
ของ Venture Capital เนี่ย
อา
มันคือการลงทุน
อามันเกิดการลงทุน
ฉะนั้นไอ้มูลค่าเพิ่มที่มันเกิดจากการลงทุน
ครับ
นะ ก็คือส่วนต่างที่เกิดขึ้นในเงินลงทุนเนี่ย
อือฮึ
มันก็ประหนึ่งคือผลกำไร
อืม
จากการดำเนินธุรกิจปกติ
อา
ของธุรกิจที่เป็น Venture Capital
อาใช่
นะฮะ ฉะนั้นโอเคละในทางบัญชีมันคงต้องลงมาเป็นรายการพิเศษ
ครับ อืมครับ
นะฮะแต่อย่าลืมว่านั่นคือธุรกิจของ Venture Capital
อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกขาธุรกิจของสบายเทคโนโลยี
อืมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือการไปร่วมกับเฮียฮ้อนี่น่าสนใจนะน่าสนใจนะฮะก็ในแง่ของการแตกลายหรือว่าการเพิ่มมูลค่าในเกิงในการ synergy กันนั่นเองนะครับ
คือผมว่าเฮียฮอวันนี้เป็นหนึ่งในบุคคลที่กว้างขวางนะ ในแวดวงธุรกิจก็มีการไปจับไม้จับมือกับหลายๆธุรกิจ
เออ ครับ
กับหลายกลุ่มกิจการ
อืม
หลายกลุ่มทุนขนาดใหญ่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมว่าหาโอกาสคุยกับเฮียสักหน่อย
เออๆใช่
คุยกับเฮียสักหน่อย
อา
อย่างกรณีของคุณชูเกียรติเนี่ยสบายเทคโนโลยี
ครับ อืม
เฮียจะจับไปชนกับ King Power เนี่ยเมื่อไหร่
อืม อา
เพราะดูแล้วเนี่ยด้วยโครงสร้างธุรกิจของสบายนะ
อือฮึ
ผมว่ามันมีหลายส่วนที่จะไปเชื่อมโยง
อืม
กับธุรกิจของ King Power ได้
อือๆๆๆๆๆๆๆ
นะเมื่อไหร่เฮียจะแมทช์ให้
ครับ
อันนี้เดี๋ยวหาโอกาสคุยกับเฮียสักหน่อย
<chuckles>